สวัสดีค่ะ ตินต้าค่ะ เพิ่งเรียนจบจากแคลิฟอร์เนียที่อเมริกามานะคะ พอกลับมาจากที่อเมริกาก็ติดใจรถ SUV ที่เป็นไฮบริดมากเลยค่ะ เพราะว่าต้าเนี่ยเป็นคน active มาก ต้องไปหาอะไรกิน ตีกอล์ฟขี่จักรยานไกลๆ ต้องขับไปประมาณ 2 ชั่วโมงอย่างน้อยค่ะ พอไปถึงที่โชว์รูมอะค่ะ บอกเขาว่าเนี่ยต้าต้องใส่จักรยานได้ 2 คัน ถ้าใส่ไม่ได้เนี่ยต้าไม่ซื้อนะ แล้วพอใส่ได้เนี่ยดีใจมากเลยค่ะ รีบถ่ายรูปส่งให้ป๊าป๊าว่าเนี่ยขอคันนี้ค่ะซื้อเลยค่ะป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเอาเลยลูกได้เลย ขับรถคันนี้นะคะ เป็นผู้หญิงคนเดียวก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ไปถึงไหนถึงกันค่ะ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยแน่นมากๆค่ะ เวลาเข้าโค้งนะคะ แทบไม่ต้องเบรกเลยค่ะ เพราะว่ารถเนี่ยหนึบมากเลยค่ะ เกาะถนนดีมากๆค่ะ เพื่อนบอกขับเก่งมากเลย <laughs> จอดเพื่อนก็บอกว่าโอ๊ยจอดเร็วมากเลยความจริงคือไม่ได้เช็คกระจกด้วยซ้ำค่ะ มองแต่จอเลยค่ะ ขับรถไฮบริดนะคะ ที่ชอบที่สุดคือ 1 ก็คือความเงียบค่ะ เงียบมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่2ที่ชอบก็คือประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะมากเลยค่ะมากเลยค่ะ เติมทีเดียวแล้วลืมไปเลยค่ะ รถคันนี้นะคะต้าก็แชร์ให้พี่อองใช้บ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปรับพี่อองกันดีกว่านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออองนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นก็ลองทำงานประจำดูแต่ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองอะค่ะ อยากทำอะไรเป็นของตัวเองมากกว่าก็เลยออกมาทำธุรกิจขายบ๊ะจ่างออนไลน์ขนบ๊ะจ่างทีนึงก็คือแบบเกิน300ชิ้นอะช่วงเทศกาลนี่คนสั่งเข้ามาเยอะมากแต่คันนี้ขนได้สบายมากพื้นที่ข้างหลังนี่กว้างมากเลยค่ะคันนี้พอเพื่อนมานั่งนี่คือเพื่อนชอบกันหมดเลยค่ะเพื่อนอยากจะซื้อตามเลยค่ะ
มีแต่คนอยากซื้อตามจริงๆ
แล้วรถคันนี้ก็ยังแบบว่ามี moonroof ด้วยคือหมาเราก็ชอบมากเลยนะทั้ง3ตัว
ใช่ มันชอบแย่งกันดมค่ะ
แบบเวลาเราเปิดมากลิ่นอะไรจะเข้ามาเขาก็จะแบบโอ๊ยชอบแล้วก็แบบลมเย็นคันนี้ก็แบบมี Apple CarPlay เนาะ
หลังๆเนี่ยชอบฟังพอดแคสต์ที่สำคัญที่สุดก็คือดูแม็กด้วย
โอ้ยเวลานัดกับป๊าป๊านี่จะต้องแบบว่าโทรเข้ามาตลอดเลยเนาะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องที่จอดรถที่สุดละ
เพราะว่าแบบ แล้วก็ต้องกลัวหลงกลัวหลง
แบบว่ากลัวหลง
อ้าวพูดถึงโทรมาเลย
โทรมาพอดีเลย
อยู่ไหนแล้วจ๊ะตอนนี้
<laughs> จะถึงแล้วค่ะ
ใกล้แล้วค่ะ
<laughs>
พอเขาเลือกเนี่ยผมก็สนับสนุนเต็มที่เลย เพราะว่ายังไงก็วางใจในโตโยต้าอยู่แล้วครับโตโยต้าเนี่ยเขามีทั้งคุณภาพและความทนทานนะครับ แล้วเวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ผมก็เลยรู้สึกวางใจมาก เขาจะทำอะไรจะทำกิจกรรมอะไร เราก็ให้อิสระเขาเต็มที่ ผมเชื่อว่าเขาจะมีความสุขบนเส้นทางของเขาเองได้เลยครับคันนี้ครับลูกๆเลือกเองครับ ผมก็สนับสนุนเอาเลยเต็มที่เลย